ป๊าด หมากมี่ใหญ่ พิลึกว่าหมากมี่พี่น้อง กะด้อกะเดี้ยไง สิมา อย่าคือเฮ็ดเอานี่แหละเนาะ จุ่มอยู่กับนำกันหมดเลยแม่ พุ้น อีหยังจัง ป๊าด อีหยังจังว่ามาอยู่แต่ง่าเดียวแท้บ่หมากมี่นี่นะ กะด้อกะเดี้ยพุ้น เบิ่งแน่พุ้น บ่ได้มีแต่ซ้ำนี่เด้อพุ้น อยู่เทิงกับพุ้น ป๊าด กะด้อกะเดี้ย กะด้อกะเดี้ยหมากมี่ ป๊าด ทุกง่าเลย อันหน่วยนี้เดี๋ยวก็จะแม่นโพด จะแม่นเหลือ จะแม่นหมากมี่กะด้อกะเดี้ย เกิดมาก็หาสิเคยเห็นนี่แหละ เบิ่งแน่พุ้น ง่าหนึ่ง แต่ว่าจักสิมาจักหน่วยเป็นจุ่ม อย่าคือเฮ็ดติเอานี่แหละ อย่าคือเจ้าเอามาใส่อันเอานี่แหละ เบิ่งแน่ เบิ่งแม่ เบิ่ง เบิ่ง แล้วกะดก อันต้นนี่นะกะจะแม่นดกแท้ดกว่า หมากมี่ใหญ่ ใหญ่อีหลีอีหลอ ใหญ่แท้ใหญ่ว่า น้องเอ้ย ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่